สวัสดีครับ เจอกันกับอั้ม งัยนะครับ คลิปนี้จะพามาชมเชฟตาหวานนะครับ ปี 2010 นะครับ อาการน้ำดันนะครับ ตอนนี้กำลังรื้อนะครับผม กำลังรื้อนะช่างเนาะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ เป็นไงช่าง เสื้อแตกปะครับ
น่าจะแตกครับ
น่าจะแตกครับ นี่นะครับ ถามว่าทำไมน่าจะแตก นี่ครับ ฝาครอบวาล์วครับ น้ำเต็มเลยนะครับ มันเบี้ยวกันเนี่ย
มันหม้อพีนเก่านะ อยู่ก็
ไม่ใช่น้ำมันเข้ากันนี่ นี่ นี่ครับ แล้วเราจะยกฝาสูบนะครับ สนใจใช้บริการได้นะครับ โอ้ ช่างโจ้นะครับ ช่างโจ้ อยู่ที่เสิงสางนะครับ มีทำกันอยู่หลายคันนะครับ นี่ก็ดีแม็ก นี่ครับ รถน้องชายสุดหล่อครับผม เริ่มสึก ใช้ได้ 20 ปี รถเดิมๆ นะครับเนี่ย
ทำอะไร บล็อกไง
นี่ครับ เจ้าของรถทำอะไรมาบ้างครับเนี่ย ทำอะไรบ้างครับ
เอ้ย อีกอัน
<laughs> เดี๋ยวทำเซตค่อยรีวิวอีกทีนะ เดี๋ยวเบิร์นตัดหนาลั่นช่างลองสัก3 รอบก่อนนะ ลอง3 รอบนี่เด้ เบิร์นไปเบิร์นมาเบิร์นตัดไปตัดมาหนาร้านช่าง ครับอู่ช่างโจ้ครับนี่เป็นเครื่อง CBD 1นะครับ115ทำทุกอย่างครับผม ทำทุกรุ่นครับยันมอไซค์ครับ ขาดเหลืออะไรก็มาหาช่างโจ้เลยครับ ใครไม่มีลูกก็จะให้ช่างโจ้ทำให้ได้ครับผม <laughs> ใช่ไหมช่าง นี่ครับช่างบอลมือขวา ช่างโจ้ อันที่จริงนี่เชฟตาหวานนี่ผมว่ามันหล่อนะครับ พี่น้องครับ ครับอาการน้ำดันครับน่าจะเปลี่ยนฝา เดี๋ยวถ้าว่างๆ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต คลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ จนถึงอะไรนะช่าง เบิ้ลตัดสระเบิด เครื่องระเบิด
ตั้งแต่เครื่องระเบิด
โจ้ต้องใส่ไฟตรงนี้อีกนี่ เนาะ2 หลอด นี่นะครับ นี่เป็นชุดแต่งครับ ซื้อมาประมาณ3 ปีครึ่งใช่ไหมครับ เท่าไหร่ครับตอนนี้ นี่อุดอียาแล้วครับนี่ อินเตอร์เปลี่ยนมาโอ้อินเตอร์เปลี่ยนมาแล้วครับนี่ โอ้ใส่อินเตอร์โอ้ รอถอนหัวฉีดนะครับ หัวฉีดนี่ใครว่าถอดง่ายๆนี่ไม่ง่ายนะครับ จะไปงัดขึ้นอย่างเดียวไม่ได้นะครับ นี่นะครับเหลือหัวฉีดอีก1 ตัวครับเดี๋ยวเราก็รู้กันแล้วครับ ว่าอาการเป็นจังได แข็งครับ แต่น้ำมันเครื่องนี่ เละเป็นโจ๊กนะครับ เอาออกยากจริงครับ ออกยากนะครับ ใครว่าออกง่ายๆไม่ใช่นะครับ จะว่างัดออกเลยออกเลยมันไม่ใช่นะครับ ต้อง ใช้ความพยายามใช่ไหมช่างบอล อุ้ย
ขมอแบบของแกเลย
โอ้เขินเลยครับพี่น้องครับ
นี่มันหัวเดียวเลย
ตันอันนึง เนาะ ตันหัวนึง นี่ครับ ใกล้จะรู้เรื่องนะครับพี่น้องครับ ว่าจะยับจะนาไหมงานนี้ ยี่อย่างนั้นนี่ ครับช่างใหญ่ของเราช่างโจ้ครับสนใจ ใช้บริการได้ครับ บริการทุกระดับประทับใจอยากได้ของเจแปนอียิปต์จีนแดง ญี่ปุ่น สั่งเลยตรงได้ครับผม ของออกจากตู้เลยครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ
เนี่ยอันใหญ่
ครับ ช่างมันอ๋อ
ดูหน่อยดูหน่อยดูความแตกต่าง
นี่ อ๋อนี่คือรางนะครับราง
หลังใหญ่
น้ำฝน
ล้างครับล้างอันนู้นล้างน้อย
โอ้นี่รางน้อยรางเล็กนะครับรางเล็กโอ้ยภาษาโคราชรางน้อยมาสั้นมา
เออ
นี่รางใหญ่นะครับเด้อ
มันจะจุแรงดันได้เยอะกว่า
นี่อันนี้ใหญ่กว่านี่
อืม นี่
ครับ ก็รอยกครับว่าน้ำจะเต็ม อะไรช่าง เบ้าลูกสูบหรือเปล่านะครับ <laughs> ถ้าเต็มเบ้าลูกสูบก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย งานหยาบ นี่ครับ โอ้ช่างบอลนี่ ฉายารู้ไหมครับฉายาช่างบอลนี่อะไรผิวไหวดังสายน้ำ ก็ อั้ม งัยการันตีนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆได้รับชมอยู่นะครับ อู่ช่างโจ้ครับ วันนี้ช่างโจ้เลี้ยงเบียร์หนึ่งลังนะครับ ค่าโฆษณาร้านนะครับ ใกล้เจอความจริงแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ คลิปนี้เอาสัก 20 นาที โฆษณาจะได้เข้า เวลาออกนี่เราเอาบล็อกยิงนะครับ แต่เวลาเข้าเราจะเอาบล็อกปอนขันนะครับผม อย่ามีมาม่านะครับ มาม่าในคลิปเนี่ย เดี๋ยวมาม่าเยอะ เดี๋ยวว่าช่างใช้บล็อกอีกอะ เนาะช่างเนาะ โอ้ ช่างโหดมากครับ ถึงกับต้องคร่อมหน้ารถเลยทีเดียวเชียว อย่ามีมาม่านะครับ ผมกินจนอิ่มแล้วครับ ถ้ามาม่าครับ